ชั่วโมงนี้ใครๆก็อยากมีหน้าเนียนๆใสๆ เอาไว้อวดคนรอบข้าง แต่จะทำอย่างไรดี เมื่อสิวใดขึ้นมากวนใจ แถมยังทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้ปวดใจเล่นๆอีก ในปัจจุบันมียารักษารอยสิวมากมาย ไม่ว่าจะโดยการใช้ยาหรือโลชั่นรักษารอยสิว แต่อย่างไรก็ตาม คุณสามารถที่จะจัดการรอยสิวตัวดีเหล่านี้ แบบธรรมชาติได้ด้วยตนเองที่บ้าน โดยการใช้วิธีรักษาอย่างเป็นธรรมชาติง่ายๆ 8 สูตรขจัดรอยสิว
น้ำผึ้งมาช่วยแล้ว
1. น้ำผึ้ง ใช้มาร์กบนใบหน้า เนื่องจากน้ำผึ้งมีประสิทธิภาพในการรักษาสิว ป้องกันไม่ให้เชื้อจุลินทรีย์มีการเจริญเติบโต และต่อต้านเชื้อโรค
มะนาวมาช่วยแล้ว
2. น้ำมะนาว น้ำมะนาวผสมโยเกิร์ต เพราะกรดซิตริกในน้ำมะนาวและโยเกิร์ต เป็นสิ่งที่ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้โยเกิร์ตยังทำหน้าที่ช่วยป้องกันไม่ให้ผิวของคุณแห้งจากการใช้น้ำมะนาวเพียงอย่างเดียว
ว่านหางจระเข้มาช่วยแล้ว
3. ว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้มีสรรพคุณที่โดดเด่นในเรื่องของลดการอักเสบของผิวหนัง ได้แก่ สิว รอยแผล จุดด่างดำ รวมถึงช่วยสมานแผลบนผิวหนัง
ใบบัวบกมาช่วยแล้ว
4. ใบบัวบก นำไปปั่นหรือตำ ในใบบัวบกมีสารที่เป็นประโยชน์ ช่วยในการรักษาสิว ต่อต้านอนุมูลอิสระ และที่สำคัญสามารถช่วยปรับสภาพผิวให้ฟื้นฟูและสร้างคอลลาเจนอิลาสติน
มะละกอมาช่วยแล้ว
5. มะละกอสุกปอกเปลือกและล้างยางออกให้สะอาด พอกบริเวณรอยสิว 15 นาที ซึ่งสามารถลดการอักเสบต่างๆของผิวหนังได้ ใช้กระตุ้นให้เกิดการสมานแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก มะละกอจึงช่วยลดรอยสิวได้เป็นอย่างดี
มะเขือเทศมาช่วยแล้ว
6. มะเขือเทศ ในมะเขือเทศมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดสิว มะเขือเทศเป็นกรดอ่อนๆ นอกจากจะช่วยรักษาสิวอักเสบได้ดีแล้ว ยังช่วยกระชับรูขุมขนบนใบหน้า และช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ดีอีกด้วย
แอปเปิ้ลเขียวมาช่วยแล้ว
7. แอปเปิลเขียว บดแอปเปิลเขียวผสมกับน้ำผึ้งและโปะบริเวณรอยสิว 20 นาที สามารถทำได้ทุกวัน ไม่นานรอยสิวของคุณก็จะค่อยๆจางลง แถมยังช่วยบำรุงผิวของคุณให้สดใสชุ่มชื้นได้อีกด้วย 8. ดื่มน้ำสะอาด การดื่มน้ำเยอะๆนั้นก็สามารถช่วยทำให้แผลเป็นจากสิวหายได้อีกด้วย เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของร่างกาย ถ้าหากว่าร่างกายของเราได้รับน้ำปริมาณที่พอเหมาะ น้ำก็จะสามารถเข้าไปเติมเต็มและซ่อมแซมร่องรอยแผลเป็นต่างๆได้เป็นอย่างดี สูตร 8 วิธีรักษารอยสิวแบบธรรมชาติง่ายๆ ทำบ่อยๆ รับรอง รอยสิวหายเร็วทันใจหน้าสดใสไร้สิวจนใครๆต้องอิจฉาแน่นอน